ที่วันนี้ครูเด่นมาสอนพวกเรานะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์นะคะมีอะไรก็ขอคำชี้แนะ แล้วก็ความเป็นสิริมงคลกับผู้เรียนทุกคนนะคะว่าเราได้ให้ความเคารพรักแล้วก็ขอเป็นลูกศิษย์ ที่ดีด้วยค่ะ
ครับ ก็จะตั้งใจสอนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มีอะไรก็จะถ่ายทอดให้ทุกท่านนะครับได้ได้ทราบแล้วก็มีอะไรก็สอบถามได้นะครับถือว่าวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณครับ
ความรู้ที่ได้มาใช้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแจกให้คุณครูด้วย ลูกเชอรี่ หรือทุกท่านจะใช้ไหมพรม เป็นปอมแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นไหมพรมกับใบไม้ปลอมก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ อันนี้ตอบถูกไหมครับในข้อสอบ มีในข้อสอบด้วยนะเนี่ย มี เราสามารถใช้วัสดุที่หลากหลายอันนี้ถูกหรือผิด ถูกนะครับเฉลยข้อสอบด้วยนะเนี่ยให้จุดเทียนอ่ะ ได้ได้ทนขึ้น นะครับแล้วก็ลดความไว้ถ้าจะทำก็ ค่อยเอามาละลายแล้วก็เอามาทำได้
ต้องหาได้ที่ไหน
จะมีที่ตลาดที่อุทัยครับมี
มีขาย
แต่ก็นานๆจะเจอนะครับ
เล็กๆขาวๆเออนานๆจะเจอ
เอ่อเพราะอะไรเลยดอกมงดอกไม้ไม่ต้องให้มันเห็นเยอะให้มันเห็นแค่เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วก็กดขอเข้าร่วมนะคะถ้าเป็นเฟซเดี๋ยวครูจะไปอนุมัติ อ่าอันนี้ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะไปอนุมัตินะครับ
มาสอนมาสอน
ได้ได้
เล่นอย่างเดียว หมดไว้จำแล้วมี มีถ้าไว้ลืม
แต่ดีนะเนี่ยมีเฟซเนี่ยทันสมัยนะเนี่ยวัยรุ่นมากเลย อ่ากดเข้าไปครับ
อ่า อันนี้มาแล้วนะคะ
แล้วก็กดอ่านแบบเรา เจอไป
เรานี่ไม่มีใครเป็น
กดเข้าร่วมนะครับม้วนปกตินี่แหละ แต่เราจับผ้าให้มันให้มันได้ทรงให้มันอยู่ใน ขนาดให้เท่ากัน ม้วนได้เลย แค่นี้เลยแค่นี้เลย
อ่ะของ
อ่ะมา
การ
ขอบคุณ ค่อยๆตะล่อมตะล่อมมานะร้อยร้อยร้อยอันนี้ร้อยอันนี้ ก็ใส่เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
งานคือสนุกเลย แต่ที่ว่าใบใบมันทื่อไปหน่อย มันต้องมาเป็นแบบเฉยๆแบบลองยาว
เดี๋ยวลองเปลี่ยนใบใบเก็บไว้ก่อน
ลองดูนะว่า ถ้าพื้นมันอาจจะต้องเป็นแบบทั้งหมดแบบนี้นะครับมันก็จะสวย ลองดูลองดู ก็กดได้นะครับตอนนี้เขายังอุ่นทำได้ เนี่ยประมาณนี้ครับคุณ ก็
ได้
กุหลาบก็ดอกนี้แล้วก็ ได้เลย สวยมากเลย ได้อีกครับ
ไปให้โอกาสกับคนอื่นที่เขาไม่รู้จัก แล้วก็บางคนเขาอาจจะอยากมาเรียนก็ได้มาเรียนนะคะ เพราะว่ามาเรียนที่นี่แล้วว่าทุกคนก็บอกว่าเรียนสนุกมีความสุขใช่ไหมคะพี่สมใจ
ตรงรายการตรงช่องรายการ ช่องรายการแล้วเขียนแป้งมัน แป้งมันจำนวนสิ่งของเท่ากับสี่สิบกรัม สี่สิบกรัมครูครูเด่นเทียบประหยัดยางให้แล้วเท่ากับสองบาทก็จะมีหัวของเขา อีกแบบหนึ่ง ถ้าใครตอบผิดได้หนึ่งคะแนนนะครับ ข้อสาม เปียกปูนวิธีการตอบเป็นขนมไทยโบราณที่ประยุกต์มาจากขนมเปียกปูนถูกหรือผิด ถูกเกี่ยวจากใบยะนางถูกหรือผิด เราใช้ใบอะไรครับ ใบเตย ถ้าใครทำโลโก้ได้อะไรเงี้ยนะครับ เขียนชื่อบริษัท
นมชมพู
นำกระบอกไม้ไผ่เนี่ยมามาทำเป็นแก้วน้ำเพื่อจะลด ขยะพลาสติกค่ะ
อันนี้
ต้องตัด กวาดขยะอ่ะยังเยอะยังใหญ่ค่ะ จ้ะ และอันนี้ทำเป็นกล่องสบู่นะคะนี่ทำเป็นกล่อง
ผู้เรียนเนี่ยถ้าเรียนกับเราแล้วผลงานต่างๆสามารถส่งไปขายที่ศูนย์ได้เรามีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับในในแต่ละ เพราะว่าประมาณเนี่ยมันแล้วแต่เดือนละประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท ทีนี้เดี๋ยวต้อง
แต่ขนมไข่อ่ะนุ่มมากเลยนะ คนแก่กินบอกชอบชอบเลย